ขอให้มีชื่อเสียง ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวยขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โรคาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครเป็นหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทองสวัสดีครูแม่สวัสดีค่ะ หากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทั่วโลกนะ มาเจอกับมิสแกนนี่ค่ะที่หน้าเพจคุณนกเสกสร้างความสุขค่ะวันนี้ day ที่ 9 แล้ว ตื่นเต้นมาก บอกเลยว่าผลลัพธ์ ทะลุทะลวงมากเบิกบานเงินเข้า บอกเลยว่าทีมงานเข้าเยอะมาก กล้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีเฮ้จะทำอะไรให้สำเร็จ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นยังไงลุ้นหวย เป็นยังไงเป็นยังไง เปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียงขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเลยนะคะขอให้คนจนจนเอาไฟขึ้นดินกลายเป็นคนรวย ขอให้คนหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไหลโลกาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป วันนี้นะคะมาพร้อมกับความสดใสร่าเริงเบิกบานนะคะ day ที่ 9 แล้วนะคะจุดประทัด <laughs> จุดประทัดไม่ใช่ประทะนะจุดประทัดในหัวใจสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตนะคะ เฮ้ ถึงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆมันมองโลกให้แน่ดีเข้าไว้ เลี้ยวอะไรมัน เดี๋ยวเช็คความสดใสร่าเริงแบบโอเคภาพชัดสัญญาณชัด ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงโอ้โหนะคะบอกเลยว่าคลื่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยปังปัง เดี๋ยวนะ ปังเปียงเปียงเหมือนไฟมันเหมือนโยกมันเครง จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที สายน่าจะตึง ขอบคุณค่ะ ไปรวย รวย ยูฮู เต้นค่ะเต้นเบิกบานนะคะยิ่งเราเบิกบานร่าเริงแจ่มใสนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสมองเราก็จะรู้สึกโปร่งโปร่งสบายเราจะ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนาะนะคะภาพชัดสัญญาณชัดดีขอบคุณมากค่ะ <laughs> สวัสดี200,000 ล้านคนนะคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้โชคดีนะคะ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยมาแล้วมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะครูนกนะคะหรือมิสแกนนะคะนะมาเจอกันที่หน้าเพจครูนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาลวันนี้นะคะ day ที่ 9 แล้วนะคะโปรแกรมพิเศษนะคะเป็นโปรแกรมพิเศษที่ครูนกนะคะบรรจงสร้างตั้งใจนะคะทำคลิปนี้แบ่งปันจากประสบการณ์ตรงจากการที่ครูนกเนี่ยได้เรียนรู้นะคะและลงมือทำเรียนรู้กับครูสิตาและลงมือทำได้มีผลลัพธ์และเอามาแบ่งปันนะคะจากการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะกดหัวใจรัวๆสวัสดีทักทายนะคะเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะสวัสดีค่ะนะคะกัมโบเดียนะคะน่ารักมากๆเลยนะเป็นแฟนคลับของคุณนกเลยนะคะสวัสดีนะคะสปป.ลาวด้วยนะคะเมียนมาด้วยนะคะทั่วโลกเลยนะคะสหรัฐอเมริกา <laughs> คือแบบทีมงานเข้าเยอะมากนะคะพูดไม่ทันนะคะเยอะจริงๆออสเตรเลียฝรั่งเศสฟินแลนด์สวิตเซอร์แลนด์นะคะแคนาดาฮ่องกงเกาหลีสิงคโปร์สวีเดนคือเยอะมากเลยอะค่ะมาทั่วทุกมุมโลกนะคะเยอะจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยโอ้โหครูเมย์นะคะขอบคุณมากๆเลยที่กดแชร์ให้คุณนกนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณจริงๆเลยนะคะ คือรู้สึกว่าแบบออร่ามหาเศรษฐีพันล้านมากเลยอะ <laughs> ขอบคุณจากหัวใจนะคะคุณนกก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะวันนี้นะคะ day ที่ 9 แล้วผลลัพธ์มันชัดเจนจริงๆค่ะนกรู้สึกปิติสุขมากรู้สึกอิ่มเอม มันอิ่มในหัวใจเข้าใจการที่เราสร้างพลังในตัวเองไหมเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มเอมในความรู้สึกเราค่ะมันมีพลัง ในวันนี้ถ้าคุณนะคะจะจุดประทัดในหัวใจไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้สึกมีพลังให้กับตัวเองไม่ว่าเราจะออกหน้ากล้องมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะโดนด่าโดนว่าเป็นเรื่องปกติจริงไหมคะถ้าคุณรับได้โอเคคุณผ่านค่ะคุณผ่านบททดสอบของจักรวาลคุณคือผู้ที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนไม่มีคนสำเร็จคนใดที่เขาไม่โดนด่า ไม่มีคนสำเร็จคนใดค่ะที่ไม่ถูกนินทาจริงไหมไม่มีนะคะไม่มีบุคคลใดที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกค่ะฉะนั้นถ้าคุณรับข้อนี้ได้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะผ่านการเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำนกเองนะคะเป็นคนหนึ่งนะที่อดีตพยาบาลค่ะคุณนกทำงานมา10 ปีค่ะ ใช้ความเพียรพยายามในการทำวิชาชีพของตัวเองจนมันมีความแบบเชี่ยวชาญจนเราเก่งในอาชีพนั้นๆแต่วิชาชีพของคุณนกค่ะมันไม่สามารถส่งต่อความสำเร็จได้ค่ะมันเป็นความ มันเป็นแบบความเฉพาะเจาะจงเนาะความชำนาญเฉพาะเจาะจง ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องเอาตัวเองไปเรียนแต่คุณนกได้มาเรียนรู้ในธุรกิจออนไลน์ปรากฏว่าเฮ้ยออนไลน์เนี่ยมันสามารถส่งต่อให้ผู้คนหมดหนี้หมดสินมันสามารถส่งต่อให้ผู้คนมีอาชีพดีๆได้ส่งต่อให้ผู้คนมีสัมมาอาชีพมีสินค้าดีๆได้เฮ้ยมันทำให้ถ่ายทอดความสำเร็จให้กับผู้คนได้อะนกได้เรียนรู้กฎจักรวาลกับครูสิตาค่ะและได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการดูคลิปมหากาพย์21 วันนกดูคลิปมหากาพย์ของครูสิตานะคะดูวันละ1คลิป1คลิป1คลิปติดต่อกัน21วันนกเปลี่ยนสันดานทันทีค่ะเปลี่ยนสันดานจากคนที่ขี้หงุดหงิดโมโหอารมณ์เสียคิดเยอะคิดตรรกะเหตุผลต่างๆนะคะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจะแสดงออกเท่าไหร่ เขาเรียกว่า คนที่ขี้อายมาก่อนนะคะไม่ค่อย คือเป็นอดีตเป็นแบบนั้นพอนกนะคะมาดู21วันของครูสิตามันทำให้นกได้ตื่นรู้มากนะคะนกได้รู้คุณค่าในตัวเองนะคะและขอบคุณบอกรักตัวเองเฮ้ยรู้ว่าชีวิตนกเปลี่ยนจริงๆค่ะสวัสดีคุณสุคนธรัตน์ วันนี้มาทันเย่ๆนะคะโอ้โหนะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานใช่ไหมแล้วนกเองนะคะก็ ระหว่างที่นกเปลี่ยนชีวิตคุณรู้ไหมว่านกอยู่ในลูกของตัวเองมาก ใครทุกคนบอกว่าเราบ้าทุกคนบอกว่าเราถูกล้างสมองบ้างแหละผูกว่าเราเข้าลัทธิอะไรไม่รู้ต่างๆนานาเพราะคนแค่ 10% ที่รู้ความลับนี้คนแค่ 10% ที่รู้กฎจักรวาลค่ะนกเนี่ยนะคะเอาตัวเองเข้าสู่สนามแม่เหล็กค่ะไม่สนใจใครจะว่าเราบ้าค่ะนกมีความเป็นตัวเองสูงมาก แต่ก่อนนะตอนที่นกเป็นพยาบาลนะคะไม่กล้าทำสีผมไม่กล้าใส่กางเกงขาสั้นค่ะไม่กล้าแต่งตัวเข้าใจไหมเพราะอะไรเพราะเรามีอีโก้มี super ego เรามีคนที่แบบว่านับหน้าถือตาเราจะมาทำสีผมไม่ได้เราคิดเยอะ เราคิดเยอะพอนกตื่นรู้นกให้ตัวเองได้มีความสุขได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนกพาตัวเองเข้าร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็ทำสีผมทำสีแดงสีม่วงค่ะแล้วผู้คนก็มาว่าเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกนะมันเป็นแบบนั้นแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขอะ นกยังดำรงความเป็นตัวตนของตัวเองค่ะนะออกมาไลฟ์สดทุกคนก็บอกว่าบ้าค่ะแต่นกก็ยังดำรงความสุข ดำรงจุดยืนของตัวเองอะโดยที่เราอะไม่จำเป็นต้องไปรับคำของคนอื่นที่พูดให้เรามาเป็นเราจริงไหมคะเพราะมันคือโลกสะท้อนของคนอื่นเขาบอกว่าเฮ้ยมึงบ้าไปแล้วเฮ้ยมึงโดนของเข้าหรือเปล่าทำไมออกมาไลฟ์สดทำไมพูดถึงกฎจักรวาลอะไรทำอะไรงงไปหมดเลย เขาบอกว่าเราเพี้ยนไปนู่นนี่นั่นบ้างแหละนะมันเป็นโลกของเขาอะที่สะท้อน โลกภายในของเขาออกมาซึ่งเราไม่ต้องเก็บมาคิดค่ะมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเรานกก็อยู่ในโลกของตัวเองค่ะมีความสุขอยู่ในโลกของตัวเอง เจอบททดสอบเจอปัญหาและอุปสรรคเข้ามาทดสอบไปต่ออย่างเดียวค่ะพยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝึก train ตัวเองน่ะเพียรพยายามทำ train ตัวเองอยู่ในกฎจักรวาลบอกรักขอบคุณเรารู้ว่าเฮ้ยจักรวาลน่ะชอบความสุขเป็นอาหาร เรารู้ว่าจักรวาลกินความสุขเป็นอาหารเราก็มีหน้าที่มีความสุขจริงไหมคะเรารู้หัวใจของจักรวาลคืออะไรเรารู้ว่าเฮ้ย หัวใจของจักรวาลคืออะไร จักรวาลชอบการให้จักรวาลชอบความคนที่มีความซื่อสัตย์เฮ้ยเรามีคุณสมบัติแบบนี้เฮ้ยเราสำเร็จได้ใครบอกนกบอกตัวเองค่ะนกให้พลังตัวเองมาตลอดนะนกเป็นคนที่ชื่นชมในตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่นกรู้กฎจักรวาลเนาะนกรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองเข้าใจไหมนกรู้สึกว่าฉันนี่คือพระเจ้าในร่างมนุษย์คลิปนี้เป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลนกเชื่อกับตัวเองค่ะเชื่อแบบนั้นว่าฉันเนี่ยก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย นกสร้างพลังให้กับตัวเองแบบนี้แหละ เฮ้ยฉันคือพระเจ้าในร่างมนุษย์ว่ะ นกขอบคุณร่างกายตัวเองหนักมากค่ะขอบคุณ ใบหน้าตั้งแต่เส้นผมลงมาขอบคุณจนถึงปลายเท้าขอบคุณสมองอัจฉริยะของแม่นะลูกที่จดจำแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ขอบคุณสายตาพระเจ้าของฉันที่มองเห็นแต่เรื่องราวดีๆสายตาคมสายตาทิพย์ของฉันขอบคุณจมูกของฉันที่ทำให้ฉันได้หายใจเอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปอ่ะ นกขอบคุณแล้วก็ใส่คุณค่าแบบนี้ค่ะขอบคุณปากของฉันที่เป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์พูดอะไรก็สำเร็จเป็นจริงทุกประการ พูดอะไรก็ ทำให้ผู้คนตื่นรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิตคำพูดของฉันมันวาจาประกาศสิทธิ์ฉันจะพูดแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ขอบคุณหูทิพย์ของฉันที่ได้ยินแต่เรื่องราวดีๆได้ยินอย่างชัดเจน ขอบคุณคิ้วมังกรของแม่คิ้วหัวมังกรปลายหงรวยงงไปหมดดึงดูดการเงินการงานธุรกิจดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้แม่มากมายมหาศาลนกขอบคุณแบบนี้ค่ะนกรู้สึกว่าร่างกายของนกเนี่ยมันเหมือนพระเจ้าเหมือน mini God ในตัวเองนกศรัทธาในตัวเองแบบลึกซึ้งมากนกมีพลังในการเสกเป็นความเชื่อของนกค่ะพอนกมีพลังแบบนี้นกสร้างชีวิตตัวเองใหม่ค่ะ สร้างตัวเองใหม่นกศรัทธาวันนี้นกออกมาเป็นครูกฎจักรวาลออกมาเป็นโค้ชกฎจักรวาล ด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกมาก สิ่งที่เราแบ่งปันมันเป็นสิ่งที่ดีอะเราอยากจะแบ่งปันส่งต่อให้กับผู้คนได้ล่วงรู้ความลับในการมีความสุข เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขใช่ไหมร่างกายเราก็แข็งแรงเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเราเอาความสุขไปเสกสร้างชีวิตอะเสกเงินเสกทองเสกชีวิตเสกความรักเสกสุขภาพเสกความสุขเสกการแบ่งปันมันได้ทุกอย่างเพราะความสุขคือประตูสู่ความสำเร็จทุกด้านของชีวิตนกรู้สึกว่าเฮ้ยนกได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงกับตัวเองรู้สึกว่าฉันมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นกไม่เคยไม่ด่าตัวเองอะไม่ด่าไม่ทำร้ายตัวเองค่ะตั้งแต่รู้กฎจักรวาลพอนกดู21วันของครูสิตาลมันทำให้นกเปลี่ยนสันดานใหม่นกได้คนใหม่ในร่างเดิมเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เข้าใจไหมคะมันมีความสุขแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนร่างกายเราแข็งแรงดุจดั่งพระเจ้าในร่างมนุษย์เราขอบคุณตัวเองแบบนี้ขอบคุณเลือดทุกหยดขอบคุณ ระบบในร่างกายทุกระบบอะเราขอบคุณอะ เสมือนว่า ทุกอย่างที่เขาทำงานให้กับเราอ่ะเขาไม่เคยทรยศเราเลยอ่ะนกซาบซึ้งใจแบบนี้ค่ะแล้วนกจึงรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยตัวของฉันเองและฉันคือคนที่กำหนด ชะตาชีวิตของฉันได้ค่ะนกรู้สึกแบบนั้น นกขอบคุณตัวเองทุกวัน รักษาความสุขรักษาความเป็นตัวเอง ไม่ลดตัวเองไม่เหมือนกับว่าไม่ลดพระเจ้าลงอ่ะเราต้องคงความเป็นพระเจ้าคงความสุขของเราความสุขสำคัญนะระหว่างทางเนี่ยสำคัญมากวันนี้ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต <coughs> ทุกคนมีเป้าหมายในชีวิต และ ระหว่างทางที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายคือความสุขค่ะถ้าวันนี้คุณมีความสุขระหว่างทางคุณก็คุ้มละกับการเกิดมาใช้ชีวิตนี้ค่ะ เราคุ้มกับการที่เรามีชีวิตอยู่เราลุกขึ้นมาสร้างชีวิตใหม่สร้างคุณค่าให้กับตัวเองสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ การที่ออกมาเป็นแสงสว่างให้กับโลกใบนี้นกรู้สึกว่าเป็นคนที่โคตรเจ๋งมากอ่ะเป็นคนที่มีพลังวิเศษในตัวเองเป็นคนที่ไม่ใช่คนธรรมดา นกเป็นคนที่โปรแกรมตัวเองด้านดีนะคะว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนธรรมดา นกไปต่อไปต่อนะนกจึงได้ของขวัญชิ้นใหญ่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นกได้รับนกขอบคุณรู้สึกอิ่มเต็มซาบซึ้งใจที่ฉันได้รับมันซ้ำแล้วซ้ำอีกตอกย้ำมันอยู่อย่างนั้นค่ะ เก็ตไหมนกไม่สนใจใครจะว่ายังไง ตอนที่นกทำงานประจำ นะคะก่อนที่นกจะลาออกนกได้เรียนคอร์สกับครูครูก็นะคะได้ coaching พิเศษนะคะก็คือเรียนรวมกันนี่แหละแต่นกรู้สึกว่าครู coaching นกนะคะถ้าเราอยากรู้ว่างานที่เราทำมันสำเร็จอย่างไรให้ไปดู รุ่นพี่ในงานที่เราทำไปดูรุ่นพี่ค่ะนกก็ไปดูรุ่นพี่ในงานพยาบาลอ๋อเราไม่อยากมีชีวิตแบบนี้อ่ะ เรามาดูรุ่นพี่ในงานออนไลน์อุ้ยรุ่นพี่ที่เขาสำเร็จในงานออนไลน์เขาปลดหนี้ปลดสินได้อ่ะเขามีชีวิตที่ดีเขาซื้อรถเงินสดบ้านเงินสดอ่ะเขาสวยขึ้นอ่ะแล้วเขาได้ท่องเที่ยวอ่ะเขาได้มีอิสรภาพในชีวิตของเขาทุกอย่างเราปรารถนาชีวิตแบบนั้นนกก็ไปเสพติดคนที่เขาสำเร็จในออนไลน์ค่ะ เราปรารถนาชีวิตแบบไหนนกไปเสพติดนกไปดูค่ะ และนกก็ตัดสินใจค่ะ เลือกเส้นทางที่นกโอเคนกชอบแบบนี้เห็นไหมเราไม่สำคัญว่าเราจะเรียนจบอะไรมาไม่สำคัญว่าเราจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใครมาก่อนมันอยู่ที่การตัดสินใจทุกๆการตัดสินใจของเราไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะมีแต่ดีที่สุด ทุกการตัดสินใจของเราเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ ทุกๆครั้งที่เราตัดสินใจมันก็คือการตัดสินใจถ้าวันนี้คุณไม่ทำออนไลน์คุณก็คือตัดสินใจที่จะทำงานประจำ มันก็แค่นั้นมันก็คือการตัดสินใจ ทุกคนตัดสินใจมาหมดแล้วค่ะตัดสินใจที่จะแต่งงานตัดสินใจที่จะมีลูกตัดสินใจที่จะเป็นแฟนคบคนนี้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ตัดสินใจที่จะอยู่ตรงนี้คุณตัดสินใจมาแล้วทั้งนั้นนั่นแหละ ทุกอย่างมันก็คือการตัดสินใจถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จคุณก็จะอยู่ที่เดิม ถ้าวันนั้นนกไม่ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานประจำนกก็คงต้องทำงานประจำค่ะ นะไปทำงานตอนเช้าขับกลับตอนเย็นนะเป็นลูกน้องทำงาน เหมือนเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมเพิ่มเติม คือความสุขอะ แต่สิ่งที่ได้รับคือมันยังไม่ที่สุดของชีวิตนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นคุณค่ากับการมีชีวิตอยู่นกรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริง เราอยากจะใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่ากับการที่ได้เกิดมาอยากจะสร้างประโยชน์ให้ได้มากที่สุดอยากจะช่วยคนไปทั่วโลกอยากจะสร้างผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่ ความ เขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายมันใหญ่ขึ้นนกมีฝันใหญ่ที่จะทำนะคะมันจึงทำให้เราเลือกนะคะแล้วก็ตัดสินใจ และระหว่างทางค่ะนกได้เชื่อมั่นในตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองค่ะไม่ฟังคนที่ไม่มีผลลัพธ์ ไม่ฟังคนที่ล้มเหลวมีคนมาบอกเราว่าเฮ้ยมึงอย่าทำนะเดี๋ยวมึงโดนโกงเดี๋ยวมึงโดนหลอก คนที่บอกนกอะค่ะเขายังมีชีวิตไม่ดีเลยเขายังมีหนี้อยู่เลยเขายังมีความทุกข์เขายังหงุดหงิดอารมณ์เสียอยู่เลยค่ะแล้วนกก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อคนแบบนั้นนกเชื่อคนที่มีผลลัพธ์และสำเร็จจริงๆค่ะ วันนี้นกมีไอดอลในชีวิตมีครูบาอาจารย์ที่นกเคารพนับถือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจักรวาลมีตัวเองค่ะนกเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่ามันดีอ่ะและเราก็ดำรงความดีดำรงความเชื่อทำมันต่อไปออกมาแบ่งปันออกมาให้คลิปออกมาเป็นกำลังใจให้กับผู้คนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนออกมาส่งต่อสินค้าดีๆส่งต่อธุรกิจดีๆเห็นไหมส่งต่อความสุขให้กับผู้คนนกเชื่อมั่นในระบบในสินค้าเชื่อมั่นในครูสิตาเชื่อมั่นในครูเอย่าเชื่อมั่นในธุรกิจออนไลน์ว่าออนไลน์จะทำให้เรารวยเร็วและมีชีวิตที่ดีและมีอิสรภาพทางการเงินเรามองด้านดีค่ะ เราตัดสินใจค่ะเลือกแลกลุย และเราก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา ไม่ว่ามันอะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็เป็นคนตัดสินใจแล้วฉะนั้นเราต้องเคารพการตัดสินใจของเราไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือเลวหรือร้ายมันก็คือดีที่สุดเพราะเราคือผู้เลือกเราไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนกบอกตัวเองว่าเฮ้ยตั้งแต่ฉัน เติบโตขึ้นมาเนี่ยฉันเป็นคนเลือก ฉันเป็นคนเลือกและฉัน เป็นคนที่เลือกและจะถูกเลือกบ้างเลือกถูกฉันจะไม่ยอมเป็นคนที่ผู้ถูกเลือกอ่ะฉันจะเป็นคนที่ถูก ฉันจะเป็นคนเลือกเองอ่ะจะเป็นคนเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตฉันฉันจะเป็นคนเลือกชีวิตฉันเลือกใช้ชีวิตเลือกมีชีวิตตามที่ฉันปรารถนา เลือกทำในเป้าหมายที่ฉันอยากจะทำเพราะเราเป็นคนเลือกเก็ตไหมนะคะในวันนี้ค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ เฮ้ยอยากจะสำเร็จในชีวิตแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรวันนี้ค่ะถ้าคุณตามหาเงินมาทั้งชีวิตแล้วแต่ยังไม่รวยเริ่มต้นที่การมีความสุขก่อนให้ได้ค่ะเริ่มต้นมีความสุขก่อนถามตัวเองก่อนว่าคุณปรารถนาอะไรมากที่สุดในชีวิต เป้าหมายของคุณคืออะไร ถามตัวเองก่อนไม่ต้องรีบตอบ นะคะไม่ต้องรีบตอบไม่ต้องใช้สมองตอบแต่จงใช้จิตใต้สำนึกที่แบบตัวตนของคุณจริงๆตอบว่าคุณ ต้องการอะไรคุณปรารถนาอะไรคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน นะคะพอคุณรู้คำตอบแล้วว่าคุณอยากจะทำอะไร คุณจงตั้งเป้าหมายค่ะ และลงมือทำ ในสิ่งที่คุณปรารถนานั่นแหละเพราะถ้าเรามัวแต่ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาทำปีหน้าค่อยทำ อีกนู่นแหละ30กว่าค่อยทำเวลามันจะผ่านไปเรื่อยๆค่ะ โอกาสมันก็จะกลายเป็นแค่อากาศ แล้วคุณก็จะเสียเวลาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตถึงเมื่อไหร่ เรารู้แต่วันเกิดทุกคนไม่รู้วันตายของตัวเองฉะนั้นวันนี้ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่จงรีบลงมือทำให้สำเร็จเพื่อคนที่เรารักเพื่อครอบครัวของเราเพื่อตัวเรา เห็นไหมเพื่อประเทศเมื่อไหร่ที่เรารอดเราก็ออกมาช่วยคนในวันนี้นกให้สัจจะกับจักรวาลในวันที่นกจุดธูปอธิษฐานจิตเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าฉันรอดฉันจะออกมาช่วยคนค่ะ แล้วนกก็รอดและนกก็ออกมาช่วยคน ช่วยคนก็คือออกมาแบ่งปัน ออกมาเป็นแสงสว่าง ออกให้สิ่งดีๆให้กับผู้คน ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยเราอะต้องรอมี100 ล้านก่อน ต้องรอมีพันล้านก่อน ต้องรอมีคฤหาสน์ก่อน ฉันถึงจะออกมาแบ่งปัน ออกจะมาช่วยคน ไม่เสมอไปค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ต้องรอให้ perfect ไม่ต้องรอให้พร้อม เมื่อไหร่ที่หัวใจคุณเรียกร้องทำเลยค่ะทำตอนนี้เลยทำทันทีค่ะ ไม่ต้องรอให้ perfect ก่อนถึงจะทำเพราะ perfect มันไม่มีในโลกนะคะ <laughs> เราคือ limited edition เราคือตัวตนของตัวเราเอง ทำไปเลยทำทั้งที่กลัว แล้วความกลัวมันจะหายไป ถ้าคุณเอาชนะใจตัว เอาชนะตัวคุณได้ คุณก็ชนะทุกอย่าง ชนะใจของเราแม่งได้อะก็ชนะทุกอย่างอะ ไม่ต้องแข่งกับใคร แต่แข่งกับใจตัวเราเองล้วนๆค่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เช่นเดียวกัน มีคนหนึ่งทำได้เราก็ทำได้นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาค่ะ นกดูแล้วนกรู้สึกว่านกขอบคุณซาบซึ้งใจ และมีพลังมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ และอยากจะส่งต่อความสุขให้กับผู้คน มันไม่ใช่ลัทธิ ถ้าจะบอกว่าถูกล้างสมอง ก็คงจะเป็นล้างสมองด้านชั่วๆค่ะ เหลือแต่สมองด้านดีๆ ที่จะมีแต่ความสุขทั้งนั้น ชีวิตนกจึงมีแต่ความสุขค่ะ แล้วทุกวันนี้ค่ะ นกก็ใช้ชีวิตบน Happy Tollway คือเส้นทางแห่งความสุข มันจึงทำให้นกเป็นคนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลาทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ สบายๆ จักรวาลหรือทุกสรรพสิ่งพร้อมสนับสนุนค่ะ เก็ตไหม นะถ้าอยากรู้ว่าเฮ้ยกฎระดับโลกมันเป็นอะไรมันเป็นอย่างไร ดูภาพยนตร์ The Secret ค่ะ ภาพยนตร์ The Secret เป็นเหมือนละครเรื่องหนึ่งนะที่คนฝรั่งเขาได้ทำไว้นะคะ ดีมากๆเลยคุณจะเข้าใจว่าต้องคิดบวก ต้องมีอารมณ์แบบไหนต้องส่งคลื่นปรารถนาแบบไหนถึงจะสำเร็จเร็ว และดูคลิปนิวรอนค่ะ เป็นคลิปวิทยาศาสตร์ ช่อง 3 เคยเอามาออก ไปดูนะคะ ดูวันละคลิป ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณต้องศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเอง แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนอย่างก้าวกระโดด และพลิกชีวิตราวกับปาฏิหาริย์อย่างแน่นอนนะคะ มีคนทำได้เราทำได้ครูสิตาจากคนที่ติดลบ10 ล้าน ขึ้นมามี100 ล้านน่ะ ใน 7 เดือนด้วยนะ จากคนที่ไม่มีทุน จากคนที่ติดหนี้10 ล้านนะคะ ใช้หนี้หมดภายใน 3 เดือนน่ะ10 ล้านใช้หนี้หมดใน 3 เดือนน่ะเฮ้ยมันเจ๋ง มันมีคนทำได้อะจากธุรกิจออนไลน์จากการทำออนไลน์ เราก็ทำได้ จริงไหมคะ คุณสิตา ได้ทำแบรนด์นะคะธุรกิจนี้แหละขึ้นมาแล้วรอดจาก ภาวะยากจนจากคนที่จนมากขึ้นมาเป็นเศรษฐีได้อะ แล้ววันนี้เรายังไม่มีทุนคุณลองไปเรียนรู้ค่ะเอาตัวเองไปเรียนรู้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนลงทุนด้วยหัวใจลงทุนด้วยอารมณ์และความรู้สึกก่อนเอาตัวเองไปเรียนก่อน แล้วคุณจะเข้าใจว่าคุณจะเริ่มต้น step 1 2 3ยังไงเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นยังไงเปลี่ยน mindset ก่อนให้ได้เปลี่ยนความรู้สึกให้ได้ก่อนมีความสุขให้ได้ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจ นะคะว่าการเปลี่ยนชีวิตคืออะไร โอเคไหมการเปลี่ยนชีวิตก็คือการที่เราไม่ทำอะไรแบบเดิมซ้ำเดิม เรามีการลงมือทำแบบใหม่ และเราก็ได้นิสัยใหม่เป็นคนใหม่ในร่างเดิมนั่นเองนะคะขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์กดแชร์นะคะใครดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะอ่ะก่อนไปเรามาฟังเพลงนี้กันนะคะ ขอให้รวยปังปัง
ใหม่ Clear Advanced Anti Hair Fall ของ Duo Action ภาษาขมิ้นชัน มาสปืนสปากันหน่อยแล้ว
เฮ้เฮ้ <laughs> ฉันคือคนพิเศษใช่แล้วนะคะคุณสุคนธรัตน์เก่งมากๆเลย เบิกบานค่ะร่าเริงแจ่มใสค่ะดีดตัวเองขึ้นมาสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาวันนี้คุณจะจุดประทัดในหัวใจคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่ตื่นเต้นไม่เบิกบาน ให้มันสปืนสปาร์กันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดสุดชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา ตืดตาลือตืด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  ตืดตาลือตืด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 ตาลือตืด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 ตาลือตืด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 สปือสปานจิจ้ากันได้แล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปานจิจ้ากันสิจ้า วันนี้คุณโอ๊คขอบคุณทุกคนมากนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สร้างสวรรค์ในหัวใจ ปล่อยใจให้สปือส